สวัสดีค่ะ วันนี้เอารถมาส่งลูกค้าค่ะ ลูกค้าจ่ายตังค์ครบตั้งแต่วันตรุษจีนแล้วเนาะพี่อ้นเนาะ
จ่ายตังค์ครบตั้งแต่วันตรุษจีนแล้วครับ ให้ลูกค้าพูดเองดีกว่า เดี๋ยวพี่ประเสริฐกับพี่รัตนาเชิญครับ
คือ
นี่ครับ
คืออยากจะ
ประทับใจมาก
ประทับใจในการส่งรถนะครับ เพราะว่าเห็นเห็นในคลิปเป็นประจำเลยเห็นส่งทั้งเหนือสุด อีสานสุด ก็ถือว่าประทับใจ
<laughs>
เออลืมบอกมีสุราษฎร์อีกคัน
อ่านี่ทับ
โอ้โ
เนี่ย
ใจ
ห
ไม่เกินสิ้นเดือนนี้มีสุ
อ๋อนี่ดิ
ไปใต้
ราษฎร์อีกคัน
โอ้โห
ด้วย
ใช
เหนือสุดใต้สุด
รอส้ม่เช็คไฟอยู่เนี่ยครับ
โอเค
ครับ
ของของเรานี่เด็กๆ
ก็
ของพี่อยู่
<laughs>
ก็ดี
ไหนพี่บอกพี่ลักษณาบอก
ตอนนี้
อ่
บอก
ผมอยู่ที่อ่าแจ้งวัฒนะสิบสี่นะครับ
า อ่า
ใกล้ครับ
แจ้งวัฒนะสิบสี่
ใกล้ใกล้สุดเข้ามา
ไกลที่สุดแล้ว
ใกล้ที่สุด
ใกล้สุดในรอบเดือนนี้แล้วครับ
ก็ถือว่า
ของพี่เขาใกล้มากครับ
<laughs> ใช
เราอ่ยากจะให้ทางเต็นท์เนี่ย
ค่ะ
ค้าขายร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆถึงว่าตอนวันตรุษจีนเนี่ยผมถึง
เฮ้ยขอบคุณครับ
อ่าไปไปจ่ายเงินจ่ายเงินสดๆเลยแต่ว่า
พี่เขาจ่ายเงินสดตั้งแต่วัน
จ่ายแต่ตรุษจีนเลย
วันวันวันตรุษจีนเลย
ใช่แล้ว
ถึงว่าวัน
ซึ่งซึ่งพี่เขาอ่ะ อันเนี้ยผมพี่อ้นอ่ะ ไม่ได้เจอพี่ลักษณากับพี่ประเสริฐ
คือมั่นใจเลยถึงไม่เจอไม่เจอกับเจ้าของเต็นท์ตัวจริงแต่ผมก็ให้คือความ
มั่นใจ
ใช่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
ใช่ครับ
เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะพูดถึงไม่
เชื่อใจ
ใช่ครับ
เคยรู้จักรู้จักกันแค่ทางเฟซ
ตังเด้งเข้ามาเฉยเลยครับ
ทางเฟซทางอะไรเงี้ย
ใช่
ครับ
คือเข้ามาทางเฟซทางอันนี้เราติดผมติดตามมาตั้งแต่ผมอยู่เมืองนอก
ครับ
แล้วผมก็มาเมืองไทยผมก็ติดตามเรื่อย
นี่ เออนี่ถาม
เอฟ ซี มาจากเมืองนอก
เอฟ ซี เอฟ ซีจากไต้หวันเลย
ลูกค้าอยู่ที่ไหนอะให้ให้พูดเองเลย
ผมมาจากไต้หวันครับจากไต้หวัน เอฟซีจากไต้หวันแต่เป็นคนไทยแต่ว่าทำงานนะ
แต่ว่าแต่ว่าเป็นคนไทย แต่ว่าไปทำงาน ครับเมื่อเดือนที่แล้วก็มีลูกค้าทำงานที่ไต้หวันอีกท่านหนึ่ง
ใช่
ชุมพวงเหมือนกันค่ะ
ครับ
นี่
นี่บ้านเราก็อยู่ชุมพวง
ครับ
นี่
ลูกค้าท่านนั้นซื้อโตโยต้า
อ๋อ
ครับ
ดีมาก
ลูกชายเป็นครู
อ๋อ
โอ้
ครับ
ใช่แล้ว
ดีดี
ครับ
ก็นี่แหละ
เขาเขา
ดีก็ค้าขายร่ำรวยเฮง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 
เฮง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 
เราก็เฮงเพราะเราจะขนเงินขนทอง
เราก็เฮง
ครับ
เออ
นี่มาดูว่าขนเงินขนทองไหมส้มมาดูนี่ส้มมาดูนี่มาแอบดูมาแอบดูส้มเรา
มา
แอบดูรีวิวได้เลย
ไม่ต้องไปหยิบตังค์ลูกค้านะ
รีวิวได้เล
หนู
ส้มนะไม่ไม่ไม่ต้องไปแอบหยิบทองหยิบอะไรพี่เขานะ
ย
ให้หนูดูให้
นี่ส้ม
ให้หนูหยิบได้ไหม
นี่
ยิบจานได้นะ
<laughs> นี่ขนเงินขนทอง
ลูกค้าดูไว้นะครับ ว่าส้มแอบหยิบไป ใบล่างไปหรือเปล่า
<laughs>
เชื่อใจเราเชื่อใจเราเชื่อใจมากๆ
ครับ ตอนที่พี่เขามาจ่ายตังค์เงินเข้าบัญชีผมยังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ใช่